สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยครับผมวันนี้ก็ ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็ลายมือของเศรษฐี ต้องมีลายเส้น ดังต่อไปนี้เป็นอย่างไร ผมจะบอกว่าลายมือของเศรษฐีเนี่ย วันนี้ลายมือเศรษฐีจริงๆเนี่ยเศรษฐีเนี่ยคือเราพูดถึงเรื่องลายมือเลยก็คือ เศรษฐีเนี่ยจริงๆถ้าถามว่าคุณดูเส้นสมองคุณดูเส้นใจคุณดูเส้นวาสนาลายมือเดี๋ยวผมให้ดูชีตนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูชีตนี่ครับชีตครับผมจริงๆคุณดูเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้คำตอบหรอกเช่นคุณดูเส้นวาสนาเพราะว่า จริงๆเลยเนี่ยถ้าเราดูเส้นวาสนาเส้นเดียวบางทีมันไม่ครอบคลุมมันจะต้องดูเส้นใจเส้นอะไร คือมันจะต้องดูองค์ประกอบอะไรหลายอย่างโดยรวมนี่คือสิ่งที่บอกเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเกริ่นนะคือมันจะต้องดู ส่วนประกอบของหลายๆอย่างด้วยในตัวมือ นั่นเองนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกวันนี้ผมเลยบอกว่าเรามาดูกันหลายๆเส้นเพราะฉะนั้นวิธีการจำแนกวิธีการวิเคราะห์คือเราต้องดูปัจจัยมากกว่าหนึ่งปัจจัยนั่นเองที่ผมจะบอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะให้ดูชีตคือ เวลาที่เราจะดูว่าคุณจะมีสิทธิ์ได้เป็นเศรษฐีไหมจะร่ำรวยจากตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ ต้องดูปัจจัยมากกว่าหนึ่งปัจจัยเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าอย่างแรกคือสีของมือ ถ้าสีชมพูนะสีชมพูละเรืออย่างนี้คือแต่สีชมพูละเรือเป็นยังไงสีชมพูมันจะออกชมพูละเรือ ละเรือเลยก็คือชมพูชมพูฝาดฝาดชมพูแบบแค่เหมือนสีชมพูในมือเรานึกภาพง่ายๆแต่ถ้าแดงเป็นยังไงอันนี้ต้องรู้พื้นฐานก่อนนี่คือพื้นฐานในการทาลายมือเลย ถ้าแดงไม่ดีแดงหมายถึงเส้นเลือดหรือว่าเขาเรียกว่าความดันโลหิตสูงเบาหวานอะไรพวกนั้นนั่นมือจะแดง แต่ถ้ามือซีดก็หมายถึงอย่างที่บอกก็อย่างที่พูดว่าถ้ามือซีดก็ตามที่คุณคิดเลยแหละถ้ามือซีดก็หมายถึงความดันโลหิตต่ำหรือบางทีก็อาจจะขาดเลือดนั่นหมายถึงไม่มีโชคนะถ้ามือแดงยังดีกว่ามือซีดนะหมายถึงว่ามันอย่างน้อยก็ยังมีเลือดนะ แต่เลือดในที่นี้เลือดไม่ดี เพราะว่ามันสูงมากเกินไปก็ไม่ดีต้องพอดีพอดีนะครับผมนี่อย่างแรก และอย่างที่สอง มือต้องตรงนี้กดแล้วแน่นเป็นสปริงถ้ามือของคุณกดแล้วแน่นๆเด้งๆตรงเนี้ยถ้าแน่นเป็นแล้วมีอุ้มเนื้อนูนอุ้มดีครับจะมีโชคแล้วมือชมพูละเรื่อมีโชคถามว่าทำยังไงให้มือเป็นแบบนั้นบางคนมือซีดมือแฟบ มือไม่มีเนื้อนูนเลยทำไง แนะนำอย่างหนึ่งไปออกกำลัง ไม่ว่าคุณจะเล่นโยคะเทอราพีสหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามการออกกำลังกายของคุณทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้จะช่วยทำถามว่าวิธีการแก้ดวงมันทำไง อย่างแรกเลยนะ ไปออกกำลังก่อน เรื่องของการแก้พื้นฐานมันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผม แต่ต่อไปเรามา วิเคราะห์อะไรที่มันลึกลงกว่านี้ว่าเป็นอย่างไร เห็นไหมว่าผมว่าเส้นลายมือนี่คือลักษณะลายมือเศรษฐี แต่อย่างแรกที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นคือคุณต้องมีพื้นฐานอย่างแรกก่อน แต่บางคนไม่มีพื้นฐานอย่างแรก เช่นเนื้อนูน สีของมือไม่มี ทำไง ก็มาดูตรงนี้ บางคนดูเส้นเลยก็ได้นะ แต่ถ้าคุณมีอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกก็จะยิ่งดี เรามาดูเส้นแรก เส้นแรกที่บอกก็คือเส้นวาสนา ที่ผมบอกว่าใครไม่มีเส้นวาสนาคนนั้นจะลำบากก็เคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่าไม่มีเส้นวาสนาที่ผมพูดในผมไม่พูดแล้วนะ คือผมจะบอกว่าเส้นวาสนาเนี่ย ก็คือเส้นแห่งความสำเร็จ หรือเขาเรียกว่าเส้นที่เดี๋ยวคือจากเนินจันทร์เนี่ยเห็นไหมว่า เส้นมันมาจากเนินจันทร์เนินจันทร์อยู่ตรงนี้นะตรง นี้นะ เพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์ทะลุไปจนถึงนิ้วกลาง แต่อย่าให้ถึงนิ้วกลางนะ ถ้าถึงนิ้วกลางตรงเนี้ย ถ้าทะลุเลยตรงนี้ไป ไม่ดีครับ เหนื่อยทั้งชาติ เหนื่อยทั้งชีวิต แต่ว่าขอให้มันไปหยุดอยู่ตรงเนินเสา เนินเสาก็คือเลยเส้นใจไปแล้วไปหยุดอยู่ตรงเนินตรงนี้ อันนี้วันนี้ผมจะรีบพูดเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องลายมือย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆของผมที่เกี่ยวกับลายมือได้ผมก็พูดไป แต่ว่าใครที่มีพื้นฐานเรื่องลายมือแล้วก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าเส้น เขาเรียกว่าวาสนาเนี่ย ถ้าออกมาจากเนินจันทร์หมายถึงคุณจะมี คนช่วยเหลืออุปถัมภ์มันหมายถึงอะไร เป็นเส้นวาสนาที่ดีที่สุดถ้ามันออกมาจากเนินจันทร์ก็ออกมาจากตรงนี้นะครับผม ก็คือยาวไปถึงเนินเสาร์ต้องยาวไปจนถึงเนินเสาร์นะครับผม ถ้ามันหยุดอยู่กึ่งกลาง ตรงเนี้ยตรงเส้นสมองเนี่ย ตรงเนี้ยนี่คือเส้นวาสนา แต่ตรงนี้ที่ผมกำลังจะพูดคือเส้นอาทิตย์ที่มันเอายาวไปจนถึงนิ้ว นางเนี่ยมันจะเป็นเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์คือศิลปะ แต่ว่าผมจะบอกว่าถ้ามันยาวไปจนถึงนิ้วกลางคืออะไร ก็คือเส้นวาสนา ถ้ามันยาวไปจนถึงเนินเสาร์เนี่ย มันคือ เขาเรียกว่า ต้องคมชัดสวยด้วย ถ้าเส้นวาสนาไม่คมไม่ชัด ก็จะลดประสิทธิภาพลงไป นั่นเอง หมายถึงคุณจะมีคนอุปถัมภ์ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ หรือบางทีอาจจะได้คู่ครองดี คู่ครองดีคืออะไร คุณจะบอกว่าถ้าคุณมีอย่างนี้มันดีสุดแล้ว บางทีเส้นอื่นแทบไม่ต้องไปดูเลยก็ได้ ถ้ามีเส้นวาสนาที่ผมบอกผมเลยพูดบ่อยไง จึงบอกว่าถ้ามีเส้นวาสนาแบบนี้ได้คู่ครองดีได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้สามีรวย หรือบางทีก็เป็นเส้นวาสนาที่คุณจะสำเร็จง่ายกว่าคนอื่น บางทีคนอื่นเนี่ย บางทีคุณออกจากจุดสตาร์ทก่อน ได้ไงออกจุดสตาร์ท พร้อมกับเพื่อนพร้อมกับพี่น้อง แต่ว่าคุณสำเร็จก่อนเขาอะใช้คำเนี่ย เพราะมันเส้นที่ดีที่สุดแล้ว บางทีเส้นนี้มันหมายถึงว่าบางทีคุณ อยู่หลังห้องแต่ครูของคุณก็จะจับคุณจากหลังห้องเนี่ยมาไว้หน้าห้องให้คุณเด่นให้คุณดังให้คุณประสบความสำเร็จผู้ใหญ่ก็จะเห็นตัวคุณเอาคุณมาอยู่ข้างหน้ามันเป็นเส้นที่สำเร็จง่ายกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเส้นแบบนี้เห็นไหม บางคนบอกว่าเอาต้องแล้วแต่ฝีมือต้องอะไรบางคนต้องเก่งด้วยต้องอะไรด้วยเก่งส่วนหนึ่งดวงส่วนหนึ่งแต่ถ้าดวงมาขายหมี่ก็รวยผมใช้คำนี้คุณจะขายหมี่ขายข้าวมันไก่อะไรแล้วแต่ถ้าดวงมาคุณขายอะไรก็รวยอ่ะใช้คำนี้อย่าไปคิดว่าเราไม่เก่งอะไรไงดวงมีคุณก็รวย อย่างที่สอง เส้นอาทิตย์ แต่ก็ต้องทำด้วยนะเส้นอาทิตย์อยู่ตรงนี้ นะครับผมเส้นที่จะออกมาจากวาสนาก็ได้นี่คือเส้นวาสนานะครับผมส่วนเส้นอาทิตย์จะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เส้นอาทิตย์อยู่ตรงนิ้วกลางนะครับผมไอ้อยู่ตรงนิ้วนางเส้นอาทิตย์อยู่ตรงนิ้วนางเส้นอาทิตย์เนี่ยถ้าถามว่ามันคือเส้นอะไรเส้นอาทิตย์คือความสำเร็จคล้ายๆเส้นวาสนาแต่มันจะหมายถึงชื่อเสียง ซะมากกว่าแล้วก็ชัยชนะ เส้นที่ถ้าลากยาวสวยงามมันจะถัดออกมาจากเส้นวาสนาถ้าลากยาวสวยงามมาจนถึงนิ้วนางตรงเนี้ยมันหมายถึง เขาเรียกว่าเชื่อขนมกินได้เลยว่าจะมีชื่อเสียง คมลึกชัดละเอียดหรือเปล่าถ้าคมลึกชัดละเอียด แล้วอย่างคือลากยาวสวยงามผมจะบอกว่าวิธีการดูง่ายๆไม่ต้องยากสำหรับเส้นอาทิตย์คือ มันยาวหรือเปล่าถ้าเส้นอาทิตย์สั้นๆก็ชื่อเสียงน้อยหรือบางทีก็สำเร็จอะไรบางอย่างกับความภูมิใจเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยมีศิลปะหรือวาทศิลป์ในตัวเองเท่าไหร่ แต่ถ้าเส้นอาทิตย์ลากยาวมาเชื่อขนมกินได้เลยว่าสำเร็จก่อนใครเพื่อนเหมือนเส้นวาสนาแน่นอนบางคนเส้นวาสนาไม่ดีแต่เส้นที่ดีก็อีกเรื่องนึงนะ และเส้นที่ผมจะบอกใบ้อย่างนึงถ้าเส้นที่ช่วงนั้นเนี่ยตรงเนินอาทิตย์ตรงเนี้ยเส้นอาทิตย์มันออกมาจากตรงนี้นะครับผมมันลากยาวลงมาถ้าเส้นอาทิตย์ใครสวยๆยาวๆแล้วช่วงนั้นมีแดงๆมันหมายถึงโชคลาภคนนั้นก็จะมีด้วย คนนั้นจะมีโชคลาภในช่วงที่เส้นอาทิตย์แดงๆ เนินอาทิตย์นะครับผมเนินอาทิตย์หรือเส้นอาทิตย์แดงๆเนี่ยคนคนนั้นช่วงนั้นจะมีโชคลาภแล้วก็ดีไม่ดีถูกหวยหรือบางคนก็อาจจะมีโชคลาภทางอื่นทางนู้นทางนั้น เส้นทิศคือบ่งบอกถึงโชคลาภดูโชคลาภดูเส้นทิศแล้วก็อย่างคือดูวาสนาถ้าอยากจะรู้ว่า มีโชคอะไรเงี้ยดูวาสนากับอาทิตย์สองอย่าง สำเร็จง่ายอะไรอย่างนี้ ต่อไปเส้นที่สามเส้นพุธ เนี่ยเส้นพุธตรงนี้ต้องลากยาวมายิ่งมีหลายเส้นยิ่งดีนะเส้นพุธแต่อย่าให้มีหลายเส้นมากเกินไปถ้ามีหลายเส้นมาก พูดเยอะ บางทีพูดน้ำไหลไฟดับพูดไม่รู้เรื่องพูดบ้าๆบอๆ ถ้ามีเส้นพุธเยอะนะครับผมต้องมีประมาณสัก 2-3 เส้นแบบชัดๆเจนๆถ้ามีหลายๆเส้นซ้อนกันไม่ชัดไม่เจนมีเยอะแยะไม่ดี เส้นพุธหมายถึงอะไร ผมจะบอกว่า เส้นพุธเนี่ย ต้องอย่าให้แตกถ้าเส้นพุทธเนี่ยที่ผมวาดไปเนี่ยคือบางทีเห็นแบบผมวาดที่ไม่ดีด้วยนะที่ไม่ดีคือแตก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 ลงมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันลากยาวหลายๆเส้นลงไปสวยเป็นระเบียบหมายถึงอะไรหมายถึง มีเครดิตเส้นพุทธคือเส้นเครดิตเส้นหุ้นส่วน เส้นการทำการค้าการพูดจาเพราะพุทธหมายถึงอะไรพุทธหมายถึงวาจา วาจาหมายถึงพวกเนี้ยจะประสบความสำเร็จเร็วใหญ่หลวง ทำธุรกิจได้ดีบางคนทำธุรกิจได้ถึงระดับร้อยล้านพันล้านก็ต้องเส้นพุทธมันหมายถึงความสามารถในการทำอย่างหนึ่งคือมีชั้นเชิงในการต่อรองสูงทำธุรกิจ อะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดถ้าคุณมีเส้นพุทธที่ดีแต่ยังบอกว่าทำเขาเรียกว่าดูลายมือเนี่ยต้องเหมือนเอาต้มยำมายำมันต้องเอาหลายๆอย่างมาประกอบกัน แล้วทำไมผมถึงพูดว่าเส้นวาสนาเส้นที่เส้นพุทธเพราะที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงฮกลกซิ่วไม่ใช่ฮกลกซิ่วรูปปั้นตุ๊กตานะมันเป็นความหมายที่เขามาทับศัพท์ในลายมือมันหมายถึงว่านี่ไง ความจริงมันมีทั้งหมด4เนินคือเนินพุธเนิน อาทิตย์ก็คือเนินทั้งหมดที่อยู่ตรงบริเวณนี้แล้วมันลากยาวลงมาแล้วก็เนินพฤหัสเนินพุธเนินอาทิตย์เนินเสาร์แล้วก็เนินพฤหัส4เนินนี้4เนินบนนี้ที่อยู่ตรงบริเวณ นี้ครับเนี่ยครับ เขาบอกเข้าใจเนี่ยมันเป็นเนินหลักๆที่บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะชื่อคลิปก็บอกแล้วมันหมายถึงเนินหลักๆที่มันหมายถึงบ่งบอกสอดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนี่เป็นความลับที่ผม ปิดไว้มานานนะความจริงหมอดูส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยบอกใครเท่าไหร่หรอกเขาเก็บไว้เป็นความลับก้นกุฏิเผื่อไม่บอกใครเอาเป็นแบบว่าหากินไปเรื่อยๆแต่วันนี้ก็มาพูดความจริงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีอยู่เนินหนึ่งที่ไม่ใช่ฮกลกซิ่วเพราะฮกลกซิ่วมันจะมีแค่3แต่มันจะมีพิเศษคือพุธไม่ได้รวมอยู่ในฮกลกซิ่วด้วยแต่ว่าพฤหัสที่จะเป็น พฤหัสนี่ตัวหลักของฮกลกซิ่วเลยเพราะว่าดาวประธาน ง่ายๆคือตัวฮกเนี่ยคือตัวดาวพฤหัสที่ผมจะพูด มันหมายถึงอะไรใครๆถ้าเรานึกถึงเศรษฐี ที่มั่งคั่งร่ำรวยเราจะนึกถึงอะไร เรานึกถึงเศรษฐีคนนั้นแบบมั่งคั่งอ่ะมั่งคั่งยาวๆอ่ะเรานึกถึงที่ดิน เศรษฐีคนนั้นร่ำรวยที่ดินร่ำรวยอสังหาแน่นอน เพราะฉะนั้นเครื่องหมายเนี่ยที่เป็นตารางหมากฮอตเนี่ยตารางหมากฮอตใครจะดูเป็นหมากรุกหมากฮอตแล้วแต่นะที่เกิดขึ้นที่เนินพฤหัสเนินพฤหัสก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นิ้วชี้คืออำนาจคือดาวพฤหัสจูปิเตอร์นิ้วนี้คือดาวเสาร์ Saturn นิ้วนี้คืออพอลโลเนินอาทิตย์หรือว่าดาวสุริยะนิ้วนี้คือเมอร์คิวรีหรือดาวพุธนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือนี่ครับ ตรงจูปิเตอร์เนี่ยก็คือมันหมายถึงที่ดินถ้ามีสี่เหลี่ยมตารางหมากฮอตตรงนี้ใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตารางหมากฮอตมีที่ดินครับ เพราะฉะนั้นจึงบอกมีทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆมากมายไม่จำเป็นต้องที่ดินหมดนะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่คุณจะมีสมบัติมีอสังหาถ้ามีแต่ส่วนใหญ่จะได้อสังหาครับผม จบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพระยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมทิ้ง ID ไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ก็ทักลิงก์ ก็ทัก Line ID มาได้ที่ Line ID tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม Line ID tharush256 เป็นเพื่อนกันนะครับผม Line ID tharush256 หรือจะเป็นลิงก์เป็นข้อความเป็นช่องทางทางธุรกิจเป็นลิงก์จะทักลิงก์มาได้ทักลิงก์มาก็ได้หรือจะทัก Line ID Line ID tharush256 มาก็ได้นะครับผมสองช่องทาง Line ID tharush256 หรือลิงก์สองช่องทางนะครับผมลิงก์จะเป็นมันทักก็เข้ามาเลยแหละถ้าเป็นลิงก์แต่ ID tharush226 มันจะยุ่งยากหน่อยแต่ว่ามันจะเป็นเพื่อนกัน ผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์มีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์มีอะไรเต็มที่นะครับผมดูให้คุณเป็นหมอดูที่เต็มที่ให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ผมดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นแน่นอนผมเต็มที่นะครับผม วิธีดูผมดูไม่เหมือนคนอื่นผม speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์มีอะไรก็ speakerphone กันดูโหงวเฮ้งลายมือแล้วก็ไพ่ยิปซี3อย่างไพ่ส่วนใหญ่ผมจะถนัดลายมือกับไพ่ยิปซีแล้วก็โหงวเฮ้งนะครับผมดูลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้ง แล้วก็วิธีการดูก็บอกไปแล้วว่าดูผ่านทางโทรไลน์ดูลายมือไพ่ยิปซีอะไรต่างๆแต่ว่าเวลาดูเนี่ยคือ เราจะปรึกษาเรื่องการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งรวยหรือความรักอะไรต่างๆที่คุณอยากปรึกษาผมคุณก็ปรึกษามานะครับผมก็เต็มที่เป็นเทรนเนอร์ให้คุณแล้วก็เป็นโค้ชให้คุณเป็นหมอดูด้วยนะครับผม มีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์หลายใบนะครับผมแล้วก็มีประกาศใบประกาศการจบโค้ชมาด้วย ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้นะครับผมมี อีกช่องทางหนึ่งคือที่สำนักงานก็คือทักสอบถามมาว่าสำนักงานอยู่ไหนหรือยังไงผมส่ง location ไปให้สำนักงานมีลายมือพี่ซีของตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่แบบ VIP ปรึกษากันยาวๆไปเลยมาที่สำนักงานจิบชาคุยกันแล้วก็มีวิธีหนึ่งคือแบบ VIP เอ้ยแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเหมือนกันเดี๋ยวยังไงรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามมานะครับผมก็ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดแชร์เพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะส่งมาเรื่อยๆวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ